เอาละครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูเกมใหม่ล่าสุดครับกับ icarusm ครับ icarusm ก็จะมีอยู่ สอง ภาคนะครับสำหรับภาคแรกเนี่ย Rider Icarus อันนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ Icarus Guild War นะครับนี่เป็นภาคใหม่ที่ผสมผสานระหว่าง Play to Earn นะครับกับเกมที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่น mmorpg ก็คือฟาร์มเวลได้ทั่วไปนั่นแหละ วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูว่าเราจะสามารถหาเหรียญได้อย่างไรครับกับคำถามที่หลายๆคำถามนะครับในโดยแบบผมเอามาจากไลฟ์แล้วกันนะครับสำหรับคำถามนี่บอกว่าพี่หารายได้อย่างไรครับทำสรุปส่วนของคลิปให้หน่อยครับว่าจะหาเงินจากเกมนี้อย่างไรอ่ะโฟกัสไปในเรื่องของการหารายได้เลยนะครับเรื่องของการทำตัวทำตัวละครอะไรเนี่ยผมจะไม่ขอพูดนะเดี๋ยวแยกเป็นคลิปคลิปอื่นๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขอพูดในส่วนว่าเราจะหาเงินเนี่ยจากเกมนี้ได้อย่างไรครับอันดับแรกเนี่ยเรามาดูเรื่องของระบบการ craft ก่อนครับว่าเราสามารถ craft เหรียญกันได้อย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันเลยครับนี่ก็คือการ craft เหรียญของเราครับเพื่อนๆครับเรา craft เหรียญได้เนี่ยเราจะต้องได้ใช้ตัวเกล็ดมังกรนะครับนี่เขาเรียกว่าเกล็ดมังกรครับตัวนี้เลยครับ Dragon Scale นะครับซึ่ง Dragon Scale เนี่ยได้จากไหนเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับ โดยเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้นะครับตัวเกล็ดมังกรเนี่ย Dragon Scale เนี่ยเอาไปแลกครับให้เป็นเกล็ดมังกรแบบ Scaleless Crystal นะครับหนึ่งชิ้นก็คือใช้นี้สามเหรียญนะครับจะได้เหรียญเวลนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญเวลอ่ะเหรียญเหรียญ ดี เอส นั่นแหละอ่ะ ดี เอส นะเราจะได้เหรียญ ดี เอส หนึ่ง ดี เอส นะครับโดยเราจะหาไอตัวเหรียญเนี่ยได้จากที่ไหนนะครับไอคริสตัลเนี่ยตันเลเนียนะคริสตัลเลเนียเนี่ยได้จากการดูวิดีโอตรงนี้ครับอ่า เพื่อนๆเห็นคำว่า S ข้างบนไหมครับ S ข้างบนเนี่ยก็คือถ้าเราดูวิดีโอหนึ่งครั้งเราจะได้ตัวเลเนียเนี่ยหนึ่งก้อนนะครับอ่าก็จะใช้สามก้อนนะสามก้อนโดยการเราเนี่ยต้องเอาที่เราหาได้จากในเกมนี้แหละเอาไปแลกครับผมตรงนี้ครับเราจะใช้ หนึ่งแสนนะครับอ่าผมจะกดให้เพื่อนดูนะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับกดแลกไปเลยครับนี่เราก็จะได้คิตตันนะครับนี่คือรายวันนะเราแลกได้เนี่ยหนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งนะครั้งที่สองเนี่ยก็ หนึ่งแสนสามหมื่น เลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นกำหนดแบบนี้ไปเลยครับอ่าก็จะกำหนดแบบนี้ไปเลยว่าเรามีเท่าไหร่เราแลกเท่าไหร่นะครับทีนี้เรากดแล้วใช่ไหมเราก็จะได้เก็บตัวนี้ครับมาแล้วครับ Scaleless Crystal นะครับหนึ่งแล้วก็จะบวกด้วยนะครับสามอ่า สามเจ้าตัวนี้ครับเลเนียนะครับเลเนียต้องไปดูวิดีโอเนาะดูวิดีโอนะครับดูแบบเยอะๆเลยก็ได้ครับดูแบบประจำวันเก็บไว้สะสมไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าใครเล่นจริงๆอยู่แล้วต้องได้เยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวเหรียญนะแต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยหากันแล้วครับเขาเอามาทำตัวละครนะครับเกล็ดมังกรเนี่ยเราจะไปหาจากที่ไหนบ้างหนึ่งอันดับแรกเลยครับเกล็ดมังกรเนี่ยให้เราคิดง่ายๆว่ามันคือตัวเงินตัวโกตัวโกเนี่ยสำหรับเกมทั่วๆไปแล้วก็คือหาตีมอนหาฟาร์มมอนลงดันอะไรก็ได้หมดเกมนี้ก็เหมือนกันครับก็หมายความว่าเกมนี้จะไม่มีโกแต่จะใช้ตัวเกล็ดมังกร ให้แทนคำว่า gold ครับเราจะหาเกล็ดมังกรได้จากหนึ่งก็คือเราฟาร์มมอนนะครับนี่ตีมอนตีแบบนี้ไปแหละครับเราจะเห็นคำว่าข้างบนนะครับเห็นไหมแปดทองที่ได้รับนะครับสี่ทองที่ได้รับอันนี้แหละคือเกล็ดมังกรถ้าใครไม่เชื่อครับให้เรากดอย่างนี้ก็ได้ครับไปที่ร้านค้า ดี เอส นะ และเราสังเกตนะครับตรงนี้ และเราสังเกตนะครับตรงนี้นะเห็นไหมมันจะขึ้นบวกหกเห็นไหมครับ บวกหกตี monster เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะบวกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะอ่ะเพื่อนๆลองสังเกตก็ได้เห็นไหมนี่บวกสิบสี่นะครับก็หมายความว่าเนี่ยผมตีบอสเนี่ยตายนะครับอ่ะผมตีบอสสนามนะอันนี้อันนี้เรียกบอส quest แล้วกันผมก็ตีแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะตีมอนเนี่ยไปเรื่อยๆมันก็จะขึ้นนะครับให้กับเราเนี่ยเป็นเงินทองขึ้นนะครับเห็นไหมดูนะตอนที่มันแตกนะครับปึ้งเห็นไหมก็จะได้รับเจ็ดทองเนี่ยห้าทองเนี่ยครับมันก็จะไปเข้ารวมในเกล็ดมังกรนะครับอ่ะอันนี้หนึ่งนะอันที่สองครับเราหาได้จากไหนนะครับอันที่สองเนี่ยหาได้จากอุปกรณ์ครับอุปกรณ์เนี่ยเวลาเราฟาร์มนะครับเราจะได้ item ชิ้นหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกว่าแบบนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมเรียกอุปกรณ์นะครับถ้าเรากดเรียกอุปกรณ์มาเนี่ยเห็นไหมมันก็จะกลายเป็นอุปกรณ์อย่างนี้ครับผมนี่ก็กลายเป็นของขาวนะครับตามตรามาเลยนะอันนี้ตาเขียวก็จะกลายเป็นของเขียวนะครับปึ้งเห็นไหม อ่าเราก็ซูมออกมาครับปึ๊บอ่า คือบอกเลยถ้าใครปล่อยบอทนะครับยังไงก็ได้อยู่แล้วครับนี่พอเราได้มานะครับเรากดขายอย่างนี้ครับกดขายเห็นไหมเราได้ห้าสิบเลยนะครับได้แป๊บเดียวไวจัดเออถ้าเป็นของขาวนี่ได้สิบนะครับนี่ยิ่งถ้าเป็นของม่วงนะโอ้โหห้าร้อยครับผมเห็นไหม เราก็ปล่อยฟาร์มเลยครับยิ่งเราได้ของม่วงนี่ยิ่งดีนะครับเราก็จะได้แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้เก็บมังกรเยอะนะครับนี่แหละนี่ก็คือเป็นเทคนิคการหาเก็บมังกรนะครับ เอาล่ะต่อมานะครับเราจะหาเก็บมังกรได้จากที่ไหนก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเราขายสัตว์เลี้ยงนะเราก็ได้เหมือนกันครับสมมุติว่าเราฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปนะครับเราได้สัตว์เลี้ยงที่เป็นสีขาวแบบนี้ครับถ้าเรากดขายนะครับเราก็จะได้นะในตัวที่เป็นอ่าเก็บมังกรนะเขาเรียกนะเก็บมังกรนะครับอ่าแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ฟ้านะครับสัตว์ฟ้าเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นนะครับนี่แหละถ้าเรากดขายนะเออมันก็หมายความว่าง่ายๆเลยครับขายอุปกรณ์ขายสัตว์เลี้ยงขายอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ในตัวของเก็บมังกรกลับมานะครับอันนี้เป็นหลักการที่สองนะครับหลักการที่สาม เราจะไปหาเก็บมังกรที่ไหนครับหลักการที่สามหาเก็บมังกรได้จากการลงดันครับลง dungeon เนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นรูปภูเขารูปภูเขาปุ๊บกดเข้ามาครับนี่ dungeon เห็นไหมโถงเข้านะครับแห่งสมบัตินะนี่โถงแห่งสมบัติตรงนี้แหละครับเขาจะให้วันละเอ่อถ้าผมจำไม่ผิดนะวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับวันละหนึ่งชั่วโมงนะถ้าเราเข้าไปนะเขาก็จะให้เราเนี่ยเข้าไปตีนะครับพอเราตีเนี่ยอ่าเราก็จะได้ drop drop เป็นตัวเงินนะครับมันก็จะได้เงินเยอะกว่าตีข้างนอกนะครับมันจะได้ตัวละเกือบหกสิบกว่านะเออมันจะได้ตัวละหกสิบกว่านะครับนะมันก็จะได้เยอะนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการหานะไปตามตัวเกมพาไปเลยครับอ่ะพอเรากดอ่ะจะกดเข้าดันนะสมมุติว่าเดี๋ยวนะผมจะเอาให้กับเพื่อนดูนะครับสมมุติว่าเรากำลังที่จะไปในหน้าดันนะครับเขาก็จะให้เราเลือกนะว่าเราจะขึ้นชั้นหนึ่งหรือชั้นสองแต่แรกๆเนี่ยเราขึ้นได้เฉพาะชั้นหนึ่งนะครับชั้นสองเนี่ยถ้าเรามี damage เราก็ขึ้นชั้นสองเลยนะครับอ่า รีรีประจำวันมันเกมนี้รีกี่กี่โมงนะครับห้าทุ่มนะห้าทุ่มก็คือรีเลยนะครับรีเราก็จะได้ชั่วโมงในการเข้าดันแบบนี้แหละครับเพิ่มขึ้นมาในหนึ่งวันนะครับแล้วก็เข้าไปโจมตีนะครับเข้าไปตีได้เลยนะวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับในดันโถงสมบัติ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เกรดมังกรเยอะขึ้นเยอะมากขึ้นพอสมควรนะนะโอเคผมจะไม่เข้าให้กับเพื่อนดูนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะ รู้กันอยู่แล้วแหละอ่ะผมไม่เข้านะผมไม่เข้านะโอเคทีนี้เรามาดูนะครับอย่างที่สี่นะว่าเราจะหาเหรียญได้จากที่ไหนนะครับถ้าผมพูดอะไรตกบกพร่องไปนะเพื่อนๆเสริมด้วยนะครับเสริมด้วยนะอันนี้ผมก็ง่วงอยู่นะครับ <laughs> พอดีเล่นเกมนี้ดึกเกินนะครับเมื่อคืนนะก็ง่วงอยู่นะครับอันนี้พยายามทำคลิปให้กับเพื่อนในที่ในไลฟ์มานะครับมีคำถามมานะโอเคอย่างที่สี่ครับหลักๆเลยคือการขุดครับให้เราไปจิ้มที่ลูกศรตรงนี้นะครับมันจะมีสัญลักษณ์ขุดอยู่นะ ให้เราไปกดขุดนะครับโอเค ปั๊บกดขุดเนี่ยมันจะวิ่งไปเลยครับตัวละครของเรามันจะวิ่งไปในดันขุดเลยนะทีนี้เราไปดูดันขุดครับว่าจะได้จากที่ไหนนะการขุดนะครับผมโอเคเรากำลังเปิดนะครับไปขุดกันเลยนี่เราจะเข้าแผนที่นะครับเข้าไปในถ้ำแล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็นแผนแผนที่ในการขุดนะถ้ำเวลเซอรอส ชื่อแบบเอาเรื่อง โอเคเรามาแล้ว นี่ก็คือสถานที่ที่เราจะขุดครับมันก็จะเกิดขึ้นแบบเป็นพวงอย่างนี้นะเห็นไหม อ่าขุดได้หนึ่งร้อยครั้งนะครับนี่เราก็เลือกจำนวนขุดเลยครับคนจะไม่ค่อยมาขุดเท่าไหร่เพราะว่าตัวเหรียญราคามันก็ถูกนะณปัจจุบันเนี่ยราคาเหรียญมันอยู่ประมาณเหรียญละแปดบาทนะครับประมาณนี้มันก็ขุดมันใช้ระยะเวลานานนะครับเออถ้าคนเล่นหลายจอเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้นะครับอ่าผมขุดให้ดูนะอย่างนี้ครับเก็บไปอย่างนี้เลยปล่อยปล่อยยาวๆเลยก็ได้ถ้าใครอยากกด auto ขุดนะครับก็ถ้าใครมีเวลาว่างก็กดอย่างนี้ครับมันก็จะขุดไปเรื่อยๆของมันเลยครับ อ่านี่แหละนี่ก็คือการขุดนะครับเอาล่ะอย่างที่ห้านะครับวิธีการหารายได้จากเกมนี้ครับได้มาจากไหนได้บ้างโอเคการหารายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราทำภารกิจนะครับมันจะมีสองภารกิจนะภารกิจหนังสือลวงตาแล้วก็ภารกิจบรรลุเป้าหมายนะครับบรรลุเป้าหมายเนี่ยคือจะได้เกียรติมังกรมาเลยนะเห็นไหมเกียรติมังกรมาเลยครับอ่า เกียรติมังกรเพียบเลยนี่นี่ได้เยอะมาก อ่ะและทีนี้อีกอย่างหนึ่งได้จากที่ไหนได้บ้างครับได้จาก quest อ่าการลง quest ครับ quest นะเรากดเข้าไปที่ quest ครับมันจะมีเยอะมาก quest หลัก quest ย่อย quest ขอบเขต quest ขั้นสูง quest guild โอ้โหเห็นไหม เก็บมังกรเยอะจัดแล้วแต่ว่าเรา อยากจะทำหรือเปล่าครับแค่นั้นแหละมันเยอะจริง ก็ถ้าใครขยันนะครับใครขยันก็ไปหาทำได้นะก็จะได้เก็บมังกรเยอะมากนะครับผมก็จะได้ อี พี ด้วยเห็นไหม มีเก็บมังกรมี อี พี ด้วยนะครับเราก็สามารถกดไปฟาร์มได้นะครับแล้วแต่เราเนาะอันนี้แล้วแต่ ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็คือวิธีการหาเก็บมังกรคือมันช่องทางการหารายได้เกมนี้มันเยอะมากแล้วแต่ใครชอบยังไงมากกว่านะครับแต่ปัญหาก็คือว่า มันเก็บสะสมเนี่ยนานมากเผื่อจะครบ หนึ่งแสน และทีนี้ทำไมผมคิดว่า ช่วงนี้ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยหารายหารายได้ก่อนนะครับ อยากจะให้ทำตัวเพราะว่าเราใช้เกล็ดมังกรเยอะมากในการทำ ซี พี ตัวละครนะครับเผื่อเราจะทำได้นี่โอ้โหหมดเศษมังกรไปเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ระบบ craft ครับ craft ของทุกชิ้นครับเห็นไหมใช้เกล็ดมังกรครับอันนี้ใช้ หมื่น นะครับนี่ใช้ สองหมื่น แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะขึ้นอาวุธนะครับ สมมุติว่าเราจะขึ้นอาวุธม่วงเนี่ยเราต้องใช้ฟ้านะครับ ใช้ฟ้าสองชิ้นนะแล้วครั้งครั้งหนึ่งในการ craft นะครับ ห้าหมื่น นะครับโอ้โหแล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะ craft กล่องของแดงนะครับโอ้ดูดิ สองแสน นะครับเห็นไหมมันใช้เยอะนะครับมันใช้เยอะในการ craft ของงั้นก็แสดงว่าถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะครับให้ทำตัวไปก่อนให้ทำตัวไปสูงๆก่อนนะครับค่อยมาล่าเหรียญทีหลังได้นะเกมนี้บอกเลยการตีกันนี่โคตรมหาโหดนะครับใครเลือกสีผิดคือซวยมากๆนะครับคนไทยนะเซิร์ฟสองสีแดงนะครับอย่าไปเลือกสีฟ้านะเราจะอยู่ยากมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการวิธีการหารายได้สำหรับเกมนี้ครับผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนมือใหม่นะครับที่อยากจะเข้าซึ่งเกมนี้มันสนุกมากบอกเลยครับสนุกมากๆเลยนะถ้าใครมาเล่นนะครับก็อย่าลืมนะ ถ้าใครมาเล่นอยากจะเข้ากิลนะครับต้องเข้า Discord สำหรับกิลพวกเราด้วยนะครับถ้าเข้า Discord ได้ก็ จบนะครับก็สามารถ เอ่อถ้าเข้า Discord ได้ก็สามารถขอเข้ากิลได้นะครับผมสำหรับกิลพวกเราก็ รอเพื่อนๆนะครับมาเล่นอยู่นะโอเคผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ละกันครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ถ้าใครอยากจะดูไลฟ์สดผมก็ไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเรื่องเวลาไม่ได้ fix นะครับแล้วแต่ว่าอยากจะ stream เวลาไหนขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศด้วยครับผมเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเวลาฝนตกมันตกแรงมากนะครับก็อย่าลืมครับเจอกันที่ไลฟ์นะครับมีคำถามอะไรอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำกันได้นะครับในใต้คอมเมนต์ฝากไว้แค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม